นี่นะแม่เปิดร้านเสร็จแล้วก็เข้ามาเจอกัญชาหน้าแบบนี้เลย กัญชาหน้าแบบนี้เลย เดี๋ยวแม่จะเรียกน้องมาถามนะว่าเป็นอะไรนะ เป็นอะไรลูกมาหาแม่ดิ ทำไมซึมจังเลยอ่ะ เที่ยวก็เที่ยวแล้วเมื่อวานก็เที่ยวแล้ว เที่ยวสองรอบสามรอบ วันนี้แม่เปิดร้านแล้ว ก็เดี๋ยวไว้เดินคืนนี้ไง ดูหน้า ดูหน้า ก็เดี๋ยวไว้เดินคืนนี้ คืนนี้แม่พาเดิน ดูหน้าดูหูดูดิ ออกทุ่มครึ่งเหมือนเดิมไงลูก ไปไหม ไปทุ่มครึ่งนะ ได้เวลาแล้วค่อยออกนะลูกนะ ตอนนี้ให้แม่ขายของก่อนนะ แม่ทำงานก่อนนะ นะครับ รักแม่ไหม ไม่รักด้วยอ่ะ ดูดิ รักแม่ไหม ดูดิแม่แม่ <laughs> กัญชา อย่าเป็นอย่างนี้นะลูก แม่ไม่สบายใจนะลูก กัญชาเป็นอย่างนี้แม่ไม่สบายใจนะลูกนะ รักแม่ก่อนเร็ว รักแม่ให้แม่ชื่นใจก่อน รักแม่ กัญชารักแม่ครับ กัญชา รักแม่หน่อยลูก ไม่รักแม่แล้วหรอ กัญชาไม่รักแม่แล้วหรอ รักแม่ไหม รักแม่ไหม กัญชารักแม่ไหมโอ้ดูหน้าดิแม่แม่ อุ้ยน่าสงสารนะ ดูตาดูคิ้วดู โอ้ยรักแม่ไหมกัญชา กัญชาไม่รักแม่แล้วหรอลูก รักแม่ก่อนเร็ว รักให้แม่ชื่นใจก่อน รักแม่ กัญชารักแม่ครับ โอเค กัญชารักแม่แล้วนะ โอเค โอเค แม่สบายใจละ แม่สบายใจ รักแม่อีกทีนึง รักแม่ โอเค รักแม่แล้วนะ โอ้ รักแม่ รักแม่ โอเค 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 ไป ไป มา มา มาหาแม่มา อู้ รักแม่ อู้ รักแม่ โอ้ รักแม่ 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 น้องรักแม่นะคะ โอ้ โอ้ เหมือนเดิมแล้ว เหมือนเดิม เหมือนเดิม เออ ค่อยสบายใจหน่อยลูก ไป เออ โอเค โอเค เออ โอเค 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 ค่อยสบายใจหน่อย แม่สบายใจแล้ว มา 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 ไป ดูหน้า <laughs> โอเค สบายใจแล้วค่ะ ไป